คนเกิดปีนักษัตริย์ฉลูปีวัว พลังธาตุดินแฝงพลังธาตุโลหะ เดือนตุลาคมเป็นเดือนจอพลังธาตุดิน ราศีบนหญิงเป็นพลังธาตุน้ำ พลังธาตุของเดือนจอกับพลังธาตุของคนปีวัว เป็นพลังเกื้อหนุนกัน ทำให้คนปีวัวได้รับผลดีจากปานดินของเดือนจอ และพลังน้ำหยิมของเดือนที่เป็นโชคลาภของคนปีวัว ส่งผลทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนปีวัวในเดือนนี้ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา ปัญหาที่ติดขัดคลี่คลาย มีเพื่อนฝูงหรือผู้ใหญ่ยื่นมือให้ความช่วยเหลือ แต่ถึงกระนั้นในเดือนนี้คนปีวัวต้องระวังคำพูด การพูดแบบไม่คิดอาจส่งผลเสียหายบานปลายได้ครับ ด้านการงานราบรื่นดี มีโอกาสได้งานพาร์ทไทม์ หากค้าขายมียอดขายเพิ่มขึ้น แต่ให้ระวังเรื่องการติดต่อสื่อสารต้องชัดเจนครับ ด้านการเงินคล่องตัวขึ้น ด้านความรักราบรื่นดี ด้านสุขภาพในเดือนนี้แข็งแรงดี แนะนำคนปีวัว สวมเครื่องประดับ ใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุดิน เพื่อช่วยเสริมพลังธาตุในพื้นดวงชะตา ทำให้คนปีวัวมีความโชคดี ด้านการงาน การเงิน และมีผู้ช่วยเหลือสนับสนุนมากยิ่งขึ้น